นี้ก็มาพบกับการขยายมะนาวนะครับ โดยวิธีควบแน่นนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเตรียมกิ่งนะครับ เตรียมกิ่งมะนาว ซึ่งไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะครับ แล้วก็เตรียมดินนะครับ ดินใส่ที่จะปลูกนะครับ ก็คือขวดพลาสติกนะครับก็ได้นะครับ แล้วก็กิ่งมะนาวก็ต้องที่จะเตรียมขยายนะครับ ก็ใช้กะปินะครับ จิ้มนะครับ จิ้มกะปินะครับ ถ้าไม่มีสารเร่งรากนะครับ ถ้ามีสารเร่งรากก็ใช้สารเร่งรากนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้กะปิแทนก็ได้นะครับ ก็นะครับ ดินนะครับ ต้องเป็นดินที่ไม่เปียกจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่แห้งนะครับ แล้วก็เสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปนะครับ แล้วก็กดให้แน่นนะครับ กดให้แน่น แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ ก่อนนะครับ แล้วก็เทปใสนะครับ ไว้สำหรับพันรอบขวดนะครับ นี่นะครับ ก็ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ จัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ จัดให้อยู่กึ่งกลาง ก็ปิดลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เทปใสปิดนะครับ เทปใสปิดให้แน่นนะครับ ป้องกันนะครับ การคายความชื้นนะครับ ปิดให้แน่นนะครับ แล้วก็มารอดูนะครับ ไว้ 20 วันนะครับ นะครับ เอาไปไว้ที่ร่มๆนะครับ 20 วันนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ อีก 20 วันพบกันนะครับ